สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับจะพามา ดูแนะนำปั๊มนะครับเป็นปั๊ม DC ไว้สำหรับดูดน้ำมันดีเซลดูดน้ำนะครับ ตัวนี้ ขนาดท่อจะอยู่ 3/4 ทั้งด้านดูดและ ด้านส่งนะครับ อันนี้ผมต่อท่อยาวไว้ ท่อส่งไว้3เมตรท่อดูดไว้1เมตร อันนี้จะเอามาไว้ดูดน้ำมันไว้สำหรับ เครื่องปั่นไฟเดี๋ยวให้ดูที่ตัวสเปค nameplate นะครับ12โวลต์ ขนาดวัตต์200วัตต์นะครับกินกระแสอยู่6แอมป์ไฟ12โวลต์ DC นะครับเราจะมีปากคีบให้ตัวนี้ แดงดำ ดำคือลบเป็นแดงเป็นบวก ตัวนี้ได้ลอง test ไปแล้วนะครับตอนนี้แต่ในตัวนี้จะไม่ได้ทำให้ดูผมได้ test ไปแล้วกำลังดูด แต่ก็ส่งถือว่าดีมากนะครับสูบน้ำนี่ เป็นกะละมังนี่แป๊บเดียวเอง ไม่นานทันใจสำหรับใครที่หาอยู่นะครับตัวนี้เลยกำลังดูดอัดดี มีสวิตช์ปิดเปิดไฟ แล้วก็ตัวนี้เป็นเหล็กหล่ออย่างดีเลย นะครับนี่ ตัวนี้เป็นเหล็กตัวนี้เหล็กหล่อ ใช้ดีนะครับลองใช้แล้วนะครับแต่ไม่ได้สาธิตการต่อไฟเพราะว่าตรงนี้ ยังอยู่พื้นที่ที่ยังไม่ได้ใช้นะครับตรงนี้เอามา สำรองไว้ เกิดน้ำมัน เครื่องปั่นไฟหมดหรือเหลือน้อยเราจะได้เติมนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะทำคลิปเป็นดูดน้ำให้ดูอีกตัวนึงครับผมสั่งมา2ตัว สั่งมาใช้2งาน2ตัวอีกตัวหนึ่งจะเอาไว้ดูดน้ำนะครับ ใครหาอยู่ ลองดูนะครับน้ำหนักไม่เยอะนะครับน้ำหนักเบา พอประมาณ ใช้ดี เพื่อนๆใครสนใจอยู่นะครับลองตัวนี้เลยกินไฟ6แอมป์นะครับคีบกับแบตเตอรี่เราได้เลยแบตเตอรี่รถยนต์เราสบายๆเลย ดูดน้ำมันดูดน้ำถ่ายของนะครับสบายๆเลยนะครับตัวนี้ มีปากคีบสำหรับไฟ12โวลต์ nameplate จะกินกระแสอยู่200วัตต์ ที่ตัว body เขียนไว้กิน กระแสอยู่200วัตต์ 3,000 รอบต่อนาทีนะครับ6แอมป์นะครับ6แอมป์ไฟ12โวลต์6แอมป์ ที่แบตเตอรี่ใช้งานได้เลย ตัวนี้เอามาดูดผมจะใช้มาดูดน้ำมัน จะเอามาไว้ ดูดน้ำมันเติมน้ำมันเครื่องปั่นไฟนะครับก็เลยต้องใช้ตัวนี้เพราะว่าถังมันอยู่สูง ถังอยู่สูง ดูด จากเทยกขึ้นไปเทก็ลำบากก็เลยจะใช้ตัวนี้ อันนี้ผมได้ลองดูดน้ำไปลอง test การดูดน้ำ แรงมากนะครับแล้วก็เร็วมาก เสียงมอเตอร์ก็ไม่ดังมากใช้ได้นะครับตัวนี้ ใครหาอยู่ แนะนำได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็น อย่างดีเลยนะครับ นี่เป็นเสื้อเหล็กหล่ออย่างดีเลย ก็ซื้อมานานแล้วครับ แต่เพิ่งมีโอกาสได้เอาออกมาใช้ แต่ผมซื้อมาอีกตัวหนึ่งเอามาดูดน้ำนะครับ เอาไว้สูบต้องการปริมาณมากๆนะครับ อย่างนี้ท่อใหญ่ดูดไว ใช้ดีเลยนำมา แนะนำกันนะครับ ใครที่หาปั๊ม DC อยู่ตัวนี้ไม่ผิดหวังครับ ดูดเร็ว พกติดรถนะครับ ตัวนี้พกติดรถไว้ ก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจก็ลองหามาใช้ดูนะครับ ในแอปส้ม